หมายเลขห้านะครับนำรถมารอที่จุดออกตัวสตาร์ทได้เลยครับ มา
หมายเลขยี่สิบครับอยู่ไหนครับ
ช่างนุคลองหกเบอร์ยี่สิบ
แท็กเอเลยครับ
รถโคตรเท่เลยทั้งสวยทั้งแรง
นุคลองหก
คู่ที่สามนะครับหมายเลขยี่สิบสามพบกับหมายเลขสอง
ยี่สิบสามช่างไก่
อ้าวล้อชื่อพ่อผมเหรอ
<laughs> ไก่จ๋าไก่หลักหกหรือเปล่า
เจอ เจอกับช่างต่ายโคราชครับ
โอ้โห
เอาละครับ คู่นี้ครับไฟเป็น อาร์ ที นะครับ ชนะ เข้าไปสู่รอบชิงสี่คัน ปฏิกิริยาของนักแข่งกับไฟนะครับ
ขอย้ำนะครับชิงไฟนะครับกติกาเดิมนะครับชิงไฟ
ชิงไฟ ไทยคันหนึ่งฟาวอีกคันต้องวิ่งไปให้สุดสนามครับเข้ารอบ
หมายเลขสองสามช่างไก่อยู่ไหน
หมูช่วงออกตัวนี่ผมไม่กล้าพากอะไรเลยมันหยุดเวลาหยุดหายใจมากเลย เรียบร้อยครับลิเกเลิกครับเลนเอครับ
ไปครับไปอาร์มไปอาร์มไปไปให้สุดครับ
ขับหล่อๆเลยครับ เลนเอครับ
ไปให้สุด
ขับหล่อๆยิ้มใส่กล้องเลยครับโอ้โห ไปเลยครับแหม เลนเอครับ ขี่ความเร็วเท่าสล็อตลงต้นไม้เลยฮะไปเรื่อยๆครับ
นี่ครับเวลาเป็นรองครับต้องบวกไฟครับในรอบชิง
โหแล้วดูดิ พันเมตรอะ วิ่งเกือบสี่สิบวิอะแม่ตากล้องเดี๋ยวนี้มันคมเว้ย
ไปเรื่อยเลยเข้ารอบสี่เป็นคันแรก
สวยทะลุแมสเลยครับ
นุคลองหกโรงกลึงสมพงษ์คลองเจ็ด
นี่ครับนี่เขาฉายให้ดูว่าหน้าคุณเหมือนอะไรครับ
อะไรนะฮะ
เมื่อกี้ที่ผ่านกล้องแวบๆอะหน้าเหมือนอะไร
อะไรวะ ไม่รู้ตามมุกไม่ทัน <laughs> เขาบอกว่าเนี่ยฮะตากล้องตาคมครับ นี่ฮะส่องสาวสวยทะลุแมสเลยนะครับนี่
ขอลายแทงหน่อย
โอ้โหเป็นไงครับพันเมตร วิ่งเกือบ วิ่งเกือบ เจ็ดสิบวิ
ไปเรื่อยเลย
ไปเรื่อยอ่ะ
เดี๋ยวเครื่องจะร้อน
มันไป
ครับ
กลับมาแล้ว
เหรอ โอ้โห คู่ที่สองครับ เป็นคู่ที่